ขังความจริงได้ความจริงย่อมเป็นความจริงไม่ว่าจะอยู่ที่กองขังเครื่องทรมานหรือหลักหารความจริงก็เป็นความจริงการกระทําแบบนี้จะให้พวกเรายึดมั่นในอะในหลักการของศาลที่บอกว่าเป็นศาลสิทิยุติธรรมได้ยังไงคนอยู่นะครับท่านต่อมานี้คือเป็นชาวบ้านบางกลอยนะครับซึ่งถูกโกนผมมาแล้วนะครับตอนที่ถูกฝากขังในเรือนจำกลางเพชรบุรีนะครับ มีตัวแทนจากพีมูมนะคะรับรวมถึงตัวแทนจากกลุ่มวัยรุ่นมีความกล้าหาญแต่ขาดปัญญาเห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้จะเห็นในพวกนี้มีความกล้าหาญแต่มันขาดปัญญาไม่รู้ความจริงและสิ่งที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ทำไมก็เป็นแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับเหล่าบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายวันนี้เห็นการเคลื่อนไหวของเหล่าคณาจารย์มี200กว่าคนนะครับที่มีการเคลื่อนไหวปลูกฝังทางความคิดคือหลักที่บาถึงจุดๆเนี่ยคือปลูกฝังทางความคิด การปลูกฝังจะมาจากไหนมาจากเหล่าบรรดาอาจารย์ทั้งหลายสังเกตว่ามอ็อบแกนนําทั้งหลายจะไปไหนจะไปโปรในโรงเรียนตลอดคือปลูกฝังทางความคิดครอบงาําทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์เกิดการชุมนุมโดยสงบการจลาจลการก่อการร้ายและสงครามกลางเมืองไอเด็กพวกนี้มันคิดว่าสิ่งที่เขาทำโอ้ค,คือเววีและบุรุษคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นนักประชาธิปไตยแบบนี้แหละประชาชนต้องการหลักคิดแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ไหนทราบไหมฮะ พม่่าาสุดสวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จิงกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นร้อนๆนะครับที่ปรากฏว่าเกิดความวุ่นวายในการพิจารณาคดีแกนนำอย่างเพนกวินนะฮะพร้อมแกนนำคนอื่นๆยังไม่จบนอกจากจะไปป่วนนะฮะนอกศาลแล้วนะมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามมาปีนี้ กลาวนี้ไปปวดในสารหมาละวาดในสารจะประกาศอดอาหารไม่ยอมตัดผมนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าแกนนําบางคนก็เจอเรื่องของละเมิดสารซ้ําไปใช้โทรศัพท์มือถือนะโพสต์ข้อความในสารนะรแล้วก็โพสต์ข้อความแล้วก็ตั้งคำถามกับสารแล้วก็ประกาศจะประท้วงสารจนถูกควบคุมตัวอีกรอบหนึ่งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วมาเข้าสู่กระบ,บวนการวิเคราะห์จากนั้นเข้าสู่กระบ,บวนการสังเคราะห์ทางการเมืองกันครับ ย่อมเป็นความจริงไม่ว่าจะอยู่ที่กองขังเครื่องทรมานหรือหลักประหารความจริงก็เป็นความจริงรู้ ด้วยความพวงใยสถานการณ์นะครับเราเองก็พวงตั้งแต่ตอนที่สิทธิประกันตัวก็เป็นประเด็นขึ้นมาการที่นิสิตศึกษาที่เป็นลูกศิษย์ของเราไม่ค่อยได้รับการพิจารณาในมุมที่เป็นสิทธิมนนขั้นพื้นฐานรวมไปถึงแม่พ่อเ้าที่จะเยี่ยมเยียนก็ลำบากนะครับก็รู้สึก ว่าวันนี้ก็จะมาสังเ,เกตการณนิดหน่อยน,นะครับ อิชิวารักนะครับได้ขออนุญาตแถลง่อศสารนะครับในการที่จะถแถลงคำพูดนะครับความอุดอักที่อยู่ในใจของเขานะครับแต่ศาลเนี่ยไม่ไม่ไม่อนุญาตให้พูดในที่เปิดเผยก็คือมีอสักขีพยานอยู่ในเวลานั้นจึงเกิดเหตุวุ่นวายนิดหนึ่งนะครก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามา จะจับตัวเปนิน,นะครับสุดท้ายเปนยินก็ได้ประกาศน,นะครับถึงความอิดอัดของเขานะครับเรื่องของการที่ทำไมศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งที่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลยังไม่มีการตัดสินแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนเราหลายคนนะฮะก็ได้ลุกขึ้นนะครับพูดถึงศาลว่าการกระทําแบบนี้จะให้พวกเรายึดม,มั่นในในหลักการของศาลที่บอกว่าเป็นศาลตัสินยุติธรรมได้ยังไง ชิตสถานจะสามารถบวชได้แค่ไหนเพียงไรครัถ้าสุดว่าไม่หวไม่ได้ก็ถึ้งบอกขอคอยก่อนคอยก่อนถึงจะโหวตได้หรือไม่ได้ผมก็ต้องลงมาสองข้างก็ต้องมาชี้แจงเหตุและผลถ้าโหวตได้ก็ต้องมามาพูดถ้าโหวตไม่ได้ก็ต้องมาพูดก็มีตามที่เอกสารแถลงข่าวนะครับ ในประเด็นสําคัญที่สุดก็คือในวาระเรื่องด่วนที่จะขึ้นมาเป็นเรื่องแรกนะครับก็คือการลงมติในวาระที่3ของร่างรัฐธรรมนูนแก้ไขเพิ่มเติมที่ผ่านมาแล้ว2วาระนะครับในวันนี้ที่ประชุมได้มีการอภิปรายความหมายของคำวิสัยสาร,รนัฐธรมนูนเมื่อวันที่11มีนาคม2564 อย่างกว้างขวางและอย่างรอบด้านแต่ก็มีข้อจํากัดอยู่ที่ว่าสามารถอภิปรายได้แต่เฉพาะในเรื่องคํำวินิจฉัยย่อที่มีเพียง1ย่อหน้า4บรรทัดครึ่งตามที่ปรากฏออกมาเมื่อวันที่11มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับในขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นคําวินิจฉัยกลางฉบับเต็มนะครับก็มีมติในเบื้องต้นว่าขอให้สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภาจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปาตามคำวิิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดหรือว่าลดไปก่อนนะคะความเป็นไปได้ะคะ่ะอันนั้นในเรื่องกิจกรรมเนี่ยมันมันเป็นเรื่องหน,นึ่งนะฮะที่ที่ไม่ได้มาพิจารณาเกี่ยวเนื่องกับในรัสเภอร์อที่บางแคเพราะว่ารัสสภอร์ที่บางแคเนี่ยเป็นเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะ่รับเราไม่ได้เอามาผูกรวมกับทางการพิจารกกิจกรรมในเทศก,กาลองการ แต่ก็เพียงแต่ว่าเป็นข้อข้อพึงกระลึกเท่าน,นั้นเองแต่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะมีผลกระทบทําให้มีผลกระทบต่อการผ่อนคลายมาตรการกามาตรร่เราก็จะทาให้ขายรู้ว่าออกไปพื้นที่เท่าที่ฟังการที่แจงของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเช้านี้แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครนี้ก็ไม่น่าหนักใจนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายนะครับได้ลงไปเข้าไปในพื้นที่แล้วทั้งตรงคุมโรค และมีการตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงลุกนะครับแล้วก็มีการปิดตลาดทำความสะอาดลิกลิกลินลิงทั้งตลาดที่พบผู้ติดเชื้อทั้งตลาดทั้งเกียวนะครับก็เราเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้นะครับที่ตลาดคอนพัทที่ที่ปทุมธาน,นีแล้วเราก็สั่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจากที่ปทุมที่หาห,าหรือเมื่อเช้าก็คิดว่านะครับจะไม่เกินขีดความส,สามารถรวงสาธารณสุขที่จะสามารถควบคุมถาการได้ ดังนั้นประเด็นในการพิจารณาเรื่องมาตรการสงการกับรัตอร์ anyway. พพอ right ที่บางแคเนี so ่ยไม่เราแยกออกจากกันเพาทำไมทำไมพลังประชารัฐยังไม่เชื่อฟังท่านอีิ๋ะคะเรื่องไรก็เห็นบอกว่าจะเรียกร้องสสกทมให้มาเป็นี่ทมมก็ออกมาให้สัำนักแล้วอ๋อไม่มีเนาะท่านเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับจริงหรือเปล่าคลูกเข้าได้ครับ่่สัจาากอตงรแต่ว่าเจ้าหน้าที่สายข้อนี้นะครับที่คนในกรุงเทพฯหรือคนไทยทั้งหมดไม่รู้นี้ เข้าไปจับผู่ดังคดีได้การต่อหา้ด้านชาวบ้านนั้นไดละเมิดเอฟโอนะครับทางด้าชาวบ้านไม่ได้ละเมิดอาวัแล้วก็ได้จับผู้ชาวบ้านรับสารเสพผมโภมหัวอย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นการแสดงเกินทางกลักมิดการจับที่เมื่อวันที่ที่เราจะได้ได้รับการแสดงการจับมือแล้วก็ติดตัวที่ห้องผีนะครับ แล้วต่อมาก็มีิจกรรมี่ก็คือตงันี้มัดผมหัวดีไม่เตัมากแล้วก็มัดไว้หัวเป็น3นวันนี้ครับชั่โมงก็โนคนนะช้มอนี่แหละครับทำไม่ได้ครบไมสาสิบนาทีอ่าสามสิบนาทีครับ นอกจาก4คนที่เป็นตัวแทนแล้วนะครับยังมีชาวบ้านประมาณ20คนนะครับที่นั่งตากแดดอยู่ด้วยนะครับที่ประตู3ามทในีรัฐบาลนะครับตัวแทนทั้ง4คนที่ถือป้ายทั้ง4ข้อเรียกร้องมานะครับมีทั้งจากภาคีเซบางกรอยนะครับท่านที่ทํางานถูกโกนอยู่นะครับท่านต่อมานี้คือเป็นชาวบ้านบางกรอยนะครับซึ่งถูกโกนผมมาแล้วนะครับตอนที่ถูกฝากขังในเรือนจากลางเพชรบุรีนะครับ มีตัวแทนจากพีมูฟนะครับรวมถึงตัวแทนจากกลุ่มเดินทะลุฟ้าด้วยนะครับที่ถูกโกนผมเป็นที่ร้อยแล้วนะครับนี่เป็นคนที่4แล้วนะครับที่ถูกโกนนะครับแล้วก็จะนั่งอย่างนี้จนถึงเวลา16นาฬิกานะครับอีกครึ่งชั่วโมงนี่คนแบบนี้นี่อยู่ที่ไหนมันก็สร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายปุกปันปุกระดมได้เต็มที่เลยอ,อยู่ต่อนหน้าศาลมันยังก้าคิดดู อยู่หน้าสารมึงยังไม่เคารพอะคิดดูเอามึงยังไปประท้วงต่อหน้าสารอีกมึงยังไปแสดงความก้าวล้าวต่อหน้าสารอีกาสารไอ้คนแบบนี้ครับไอ้คนแบบนี้มันสมควรแล้วที่มันจะอยู่ในคุกนะั่นะนะไม่สมควรที่จะได้มาประกันตัวเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ครูที่ไปประกันน่ะเป็นไงสำนึกไหมเนี่ยพฤติกรรมมัน ออกมามันจะมาเรียนมาสอบไหมขนาดอยู่ในคุกมันยังประท้วงกันเลยประท้วงอดข้าวอดอาหารเนี่ยเอ้าไหนๆมันประท้วงก็จัดให้มันเลยครับไม่ต้องเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ําให้มันโอ้อ้วนตุบตับตุบตับขนาดนั้นดูดูคางมันดิดูคางมันดนี่ขนาดไม่อดอาหารหนึ่งนึงยังอ้วนท้วนสมบูรณ์คนอื่นเขาติดคุกเขามีแต่ผอมลงผอมลง ไอ้น,นี่ติดคุกภาษาอะไรอ้วนเอาอ้วนเอา,อา,เอาพุงปิ้นออกปิ้นออกหวางให้คนอื่นดีที่สุดไม่หมิ่นดูแคลนคนอื่นแต่ตัวเองดูถูกคนเห็นต่างว่าเป็นสามกีบนี่ละยายก็ในเมื่อคุณยังเรียกคนที่เห็นต่างว่าเป็นสลิมแล้วยายจะเรียกคนที่เห็นต่างว่าเป็นสามกีบไม่ได้เชียวหรือคะอ๋อแล้วสามกีบเนี่ย มันยังน้อยเกินไปมันยังเทียบไม่ได้กับการที่พวกคุณดูหมิน่นดูแคลนสถาบันพระมหากษัตริย์อีกนะคะอยากจะเรียกให้หนักกว่าน,นี้ค่ะแต่เอาแค่นี้แหละเกรงใจวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะกรับคงเป็นการเคลื่อนไหวของเพนกวินนะก็มีแกนนําบางส่วนมอบแผ่วลงม้าแผ่วลงนะะไปล้อมที่ไหนไปล้อมทำเนียบ นะก็หวังจะมีการเติมคนนะในภายหลังจะใช้กลุ่มคนเสื้อแดงล้อมตอนนี้เราก็เห็นสิ่งที่เห็นก็คือเราเห็นกลุ่มคนเสื้อแดงผมเคยเรียนหุ่นส่วนมาตั้งแต่แรกแล้สุดท้ายปลายทางคนเสื้อแดงจะมานะะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาปากักธงวันที่6เมษายนคือวันจกักรีนะครสนทบาลก็จําเป็นต้องทําการปราบปรามคนเหล่านี้ก่อนนะวันที่6เมษายนเพราะมิฉนั้นในเชิงสถานการณ์ทางการเมืองหรือเชิงเสถีิรแล้ว จะเกิดการพัฒนาทางการเมืองมันไม่ใช่เป็นการชุมนุมประท้วงธรรมดาเกิดการจราจรธรรมดาเหตุการณ์ร้ายเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี2552เมษาจราจรคราวนี้นะครับกำลังพัฒนาเข้าสู่การเผากรุงเทพเหมือนปี2553แต่มันจะไม่แค่การเผากรุงเทพนะครับถึงขั้นมีการขู่เผาวังที่ผ่านมาหม่อมเจ้าจุรเจิมยุควนว่า สถาบันไปทําอะไรให้กับเขาถึงขั้นมีการขู่เผาวังเกิดขึ้นหลักนี้มันมาจากไหนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นในขณะน,นี้เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะฮะสารธรรมนูญก็มีการออกแถลงการมาชัดเจนฮะเรื่องของวาระที่3จะโหวตไม่โหวตผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าต,ตอนนี้จะโหวตหรือว่าไม่โหวตจะเป็นยังไงต่อไปจุดสุดท้ายสารรัฐธรรมนูลก็ชีม้มาบางคนโดยเฉพาะปิยบุตรเนี่ยก็ไปขู่สารบอกว่าเนี่ย ศาลบอกแล้ววารฐธรรมนูเนี่ยมาจากประชาชนเขียนโดยประชาชนประชาชนก็สามารถจะยุบสารธรรมนูญได้โอ้โหใหญ่มากเนะครับขู่สารธรรมนูไม่ใช่ธรรมดานะครับสถานการณ์การเมืองมาจนถึงขนาดนี้สถาบันพระมหากษัตริย์สารตำรวจทหารถูกคมคู่หมดโอ้โหยิ่งใหญ่มโหฬานมาโหระทึกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราเห็นหน้าสารคืออะไรเราเห็นแกนนำอาจารย์นะที่มีการเคลื่อนไหวนะ เห็นแกนนําอาจารย์ที่มีการเคลื่อนไหวหมายความว่าไงมีความเคลื่อนไหวกดดันจะต้องมีการปล่อยตัวโน่นนี่นั่นนะสุดท้ายในห้องพิจารณาคดีกลับมีการปาขวดน้ำบนศาลนะบนห้องพิจารณาคดีเออแปลกนะเอากันใหญ่ฮึกเขิมกันไปใหญ่นะฮะมอบขวนหนึ่งก็บอกจะปักพักค้างจ่กว่าประยุทธ์จะออกไปนะ,ะตำรวจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีก2ข้อหา 1. พรบรชุมนุมนะฮะ สองในเรื่องของขอไปฮะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของละเมิดประกอฉุกเฉิน 2. ละเมิดคําสั่งที่ห้ามการชุมนุมเรื่องสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเป็น2อ,อน,นัะประบอชุมนุมที่ห้ามชุมนุมเกิดขึ้นที่ประกาศโดยผู้บัญชาการหาสูงสุดเนี่ยก็ปรากฏว่ายังคงมีการชุมนุมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเอาละเกมกําลังสนุกเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงงานสังเคราะห์ให้ไปเชิญง,งานสังเคราะห์ นะครับการกล่าวร้าวนะบอกความจริงคือความจริงนะความจริงคือความจริงไงนะวันนี้สังคมเห็นหมดแล้วไงว่าม็อบทั้งหมู่ทั้งมวลทั้งหมดเนี่ยความจริงมันคืออะไรไนะประชาชนเห็นชัดเจนไงประชาชนเห็นหูตาสว่างเกิดขึ้นไงทำโพมาประชาชนไม่เอาด้วยไงนะโดยส่วนใหญ่เบื่อนายการกระทําของแกนนําแกนนําก็ติดคุกไง ถ้าประชาชนไม่เบื่อนายปานเนี่ยหน้าสารเนี่ยคนเป็นล้านประชาชนเบื่อนายทุกวันก็เห็นเบื่อนายนะครับเพนกวินก็ยังไม่เข็ดไปอยู่แดน5แดนเด็ดขาดก็ประกากจะอดประท้วงไม่ยอมตัดผมนะฮะไปอ้างก็บสทาไมตัดผมผมก็จะไม่ตัดผมนะผมจะอดข้าวประท้วงนะฮะแล้วก็มีการโมโหสารเอาขวดน้ําไปปาสารอีกโอโ้ยิ่งใหญ่และใหญ่โต ในเชิงงานสังเคราะห์จาได้ไหมครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ไวัยรุ่นมีความกล้าหาญแต่ขาดปัญญาเห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้จะเห็นในพวกนี้มีความกล้าหาญแต่มันขาดปัญญาไม่รู้ความจริงและสิ่งที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ทำไมก็เป็นแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับเหล่าบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายวันนี้เห็นการเคลื่อนไหวของเหล่าคณาจารย์มี200กว่าคน นะครับที่มีการเคลื่อนไหวปลูกฝังทางความคิดคือหลักที่บาลถึงจุดๆเนี่ยคือปลูกฝังทางความคิดการปลูกฝังจะมาจากไหนมาจากเหล่าบรรดาอาจารย์ทั้งหลายสังเกตว่ามอ็อบแกนนําทั้งหลายจะไปไหนจะไปโผล่ในโรงเรียนตลอดคือปลูกฝังทางความคิดครอบงําทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์เกิดการชุมนุมโดยสงบการจราจรการก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง ไอเด็กพวกนี้มันคิดว่าสิ่งที่เขาทำโอ้คือว,วีและบุรุษคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นนักประชาธิปไตยแบบนี้แหละประชาชนต้องการหลักคิดแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ไหนทราบไหมฮะพมา่าล่าสุดยิงทิ้งเลยตายไปล่าสุดสิบสองรายหลักคิดแบบนี้นะครับหลักคิดเดียวกันเนี่ยที่เป็นตัวอย่างแบบเบาๆซอฟๆเนี่ยเกิดขึ้นที่ฮ่องกงฮ่องกงก็มีการจับกลุ่มแกนนำล้มเหลือง แรกๆก,กัแบบนี้อละวต้องเรียนประจา,ะานเต็มนตมาเข้าคุกหลายรอบฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงตอนนี้นิ่งเงียบนะครับแล้วก็ไปร้องศาลมาศาลไม่มีสิทธิ์ย้ายไปเรือนจําพิเศษกรุงเทพจะอยู่ที่เนี้ยสะดวกสบายรเรือนจำพิเศษกรุงเทพใหญ่นะปรากฏว่าไม่ให้ย้ายจากเรือนจําเล็กไปอยู่เรือนจําใหญ่พอไปอยู่เรือนจําใหญ่ไม่ยอมไปร้องศาลว่าว่ากระทรวง เรือนจําทําผิดศาลก็ยืนยันว่าให้ย้ายนะเพราะเป็นพื้นที่แออัดเกลงจะติดโควิด -19 คนมาเยี่ยมเยอะก็ย้ายไปอยู่ที่นู่นนะก็ตกลงให้ย้ายนะที่ผ่านมาเพนกวินะ Penguin ก็ได้ไปอยู่แดนเด็ดขาดรวมผู้ต้องขังประหารชีวิตนะฮะไปนอนขังรวมกันก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมนะครับก้าวร้าวกว่าเดิมได้ซ้ําไปรุ่งนะฮะกูคิดถึงมึงมึงคิดถึงกูก็อยู่แบบนั้นนะในช่วงระหว่างนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นแหละที่เราเห็นนะครับในสถานการณ์ที่เรียกว่าทําให้เห็นชัดขึ้นเรื่องของการแก้ไขธรรมนูญผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะบอกว่าสาลธรรมนูลจะตัดสินออกมารูปแบบไหนก็แล้วแต่การแก้ไขธรรมนูลจะแก้ไขไม่ได้ตอนนี้ฝ่ายค้านก็เริ่มชัดนะรู้ตัวแก้ไขไม่ได้แล้วธรรมนูญ ส่วนเรื่องก,การโหวตวาระสามสารนูนก็ชี้มาแล้วนะครับบอกว่าจะต้องทําประชามติก่อนถึงจะมีการแก้ไขธรรมนูนได้แต่ปรากฏว่าก็จะมีการโหวตแก้ไขธรรมนูนนั่นหมายความว่าการกระทําความผิดทําได้ไม่ได้ก็อยู่คําชี้แจงของสารธรรมนูนนะก็ผู้นําฝ่ายค้านรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะไปดูคําชี้แจงของสารธรรมนูนก่อนแต่ผมยืนยันในเชิงงานสังเคราะห์จบยังไงนั้นนูมแก้ไม่ได้หรอกนะครับแล้วมันจะเกิดถึงแม้จะแก้ได้มอบก็ไม่หยุด ตอนนี้สารุนให้แก้แต่ต้องทำประชามติมับหยุดไหมไม่หยุดครูครูจะยุบศาลนะครับครูรัฐบาลครูไปถึงสถาบันโอ้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหลานจริงๆสิ่งเหล่าน,นี้ประชาชนได้เห็นอะไรเห็นเชิงประจักษ์การแก้ไขตมนูลใช้งบประมาณ4,000ล้านบาทเป็นงบภาษีของใครเป็นงบภาษีของคนสั่งการไหมไม่ใช่ใกลได้ประโยชน์จากการแก้ไขตมนูล ครอบครัวเดียวได้ประโยชนจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญน,นะครับเราเห็นชัดเลยว่ามันเป็นประโยชน์ของครอบครัวเดียวที่ได้ผลประโยชน์นะครับและหวังว่าขมวดท้ายคือการนิรศกรรมจะได้ประโยชน์สูงสุดสําหรับเขา <c oughs> ไม่มีทางฟันโดงยัง,งลังราไม่มีทางเลยนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงคือรัฐบาลกาลังเผชิญกับทั้งศึกเผชิญกับทั้งศึกนอก เผชิญกับทั้งศึกในการ,รเผชิญกับศึกนอกและการ,รเผชิญกับศึกในกําลังเกิดขึ้นศึกนอกคือจากไหนจากม็อบเนี่ยจะเรียกร้องโน่นนี่นั่นถูกจับเข้าไปก็ยังเรียกร้องนั่นหมายามว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทบาลต้องจัดการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่6เมษาย,ยนศึกในตอนนี้ปรากฏว่าประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรครัฐบาลน,นะครับได้ยื่นยุบพักพลังประชารัฐรัฐบาลด้วยกันเอง 2. ในพลังประชารัฐก็แตกกันเองเรื่องอะไรเรื่องสสการแย่งสสประการที่3ในพลังประชารัฐก็แตกกันเองเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครฟันธงเดินแบบนี้แพ้หมดทั้งประชาธิปัตย์ทั้งพลังประชารัฐทาไม่จับมือกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันรัฐบาลจึงเผชิญกับทั้งศึกนอกและศึกในในเวลานี้ถามว่าหนักไหมสําหรับผมไม่หนักนะแก้ได้ไหมแก้ได้คนจะแก้คือใครคนเอกประยุทธ์ นะครับให้เกมใจเย็นๆตัวปรับคั้นตรีเนี่ยจะเป็นปัจจัยและเป็นตัวบ่งชี้นะครับถ้าโมดเดลประยุทธพ์พลาดในการปรับคัมภีรีไม่ตับตามโคต้าเดิมที่มีไว้แตกแล้วลึกนะครับแล้วคอยดูทุกๆรัฐบาลมันจะล้มลงเพราะการแตกกันเองพลังประชารัฐตแตกกันเองพรรครวมรัฐบาลแตกกันเองไปดูย้อนหลัง89ปีมาจากสาเหตุนี้ทั้งนั้น นะครับผมต้องเรียนย้ำอย่านำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปบีปปรบุรุษจะกลายเป็นทรราชทุกพวกทุกเหล่าทุกสีมันจะรวมกันเป็นหนึ่งตอนนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงเริ่มทำเบทีจัดเสวนามีความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันผมเคยเรียนไปแล้วนะครับตอนนี้เหลืออันเดียวคือบป,ปสนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์วางหลักผิดนะครับตอนนี้ฝั่งเสื้อเหลืองก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วฝั่งเสื้อฟ้า นะครับก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ก็เห็นนัฟ้องกันเองเห็นไหมนะครับฝั่งเสื้อแดงไม่ต้องถามไม่เอาอยู่แล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวในฝั่งกบสที่ไปร่วมกับพลเอกประยุทธ์บางส่วนซึ่งเขาคิดว่าเขามีกําลังพอเขามีไหมมีมากไหมก็ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มากมายหมูหลานเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเหมือนในอดีตละเกมมันเปลี่ยนนะครับแล้วเขาคงคิดว่าโอ้ทั้งหมดทั้งหมูทั้งมวลมบมาเพราะเขาไม่ใช่มันมาจากหลายกลุ่มมาจากหลายกลุ่ม มันมีกลยุทธ์ทางการเมืองหลายประการนสมัยนั้นไม่ใช่กลุม่มใดกลุ่มหนึ่งโอ้โกลุ่มนี้มีแค่นี้ไม่ใช่มันหลายอย่าง <S <S หลายปัจจัยนะครับคนไม่เข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ได้ทําเองไม่รู้หรอกมันลึกซึ้งซับซ้อนมากมายนักนะครับตอนนี้พฤติกรรมของเพนกวินการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังเป็นประเด็นฮอตฮอตอตนะมีการเป็นล้อมนะแต่พฤติการเหล่านี้ทําให้คนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์ได้เห็นในเรื่องของหูตาสว่างมากขึ้นสังเกตไหมฮะ เพนกวินใช้วัฒกรรมของผมเนี่ยความจริงคือความจริงเป็นวัฒกรรมส่วนหนึ่งความจริงมีสิ่งเดียวความจริงชนะทุกสิ่งหลักก็ไม่มีแค่นี้และหัวใจสำคัญพึงเอาชนะคำมดเท็ดด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ